Look at the sky when day turns into night.
เรื่องไงนะ ในตัวอย่างคือเธอกลัวจระเข้เหรอปือไม่ spoil ไม่บอกอะไรทั้งนั้น
ยิ้มแบบเลเหลี่ยม
ยิ้มแบบนั้นแหละพี่ปิงแล้วพี่ก็แบบ
<laughs> อืม
จริงสนุกไหมวันนี้สนุกสนุกไหม
สนุกดีแล้วพรุ่งนี้จะสนุกกว่านี้อีก
สนุก
energy กำลังมา
จริง
ตอนนั้น
นี่เขาบอกเขาขอไอเดลทาวหนึ่งบท
อู
ไอเดลทาวต้องพี่ฟอร์
้ เออใช่เฮ้ยตอนนั้นเราคุยกันแบบในห้องห้องนึงแล้วแบบตอนนั้นเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรป้ายยาโป้เพลง
Generation Y
Generation Y แล้วอยู่ๆแบบตอนนั้นคนที่อยู่ในห้องมีพี่ฟอร์กับพี่มิงแล้วแบบพี่ฟอร์ก็แบบเฮ้ยฟังด้วยเหรอแล้วพี่มิงก็แบบเฮ้ยฟังด้วยเหรอ
เออ โคนันเกรเหรอโคนันเกร
คือเราคิดว่าเขาแบบไม่ mass ในวงการเราแบบเพื่อนเราไม่มีใครฟังโคนันเกรแต่ว่าแบบเฮ้ยCGM
ใช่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 
ฟังโคนันเกรเยอะมากแล้วก็พี่ฟอร์ก็ชอบไอดอลทาวส่วนพี่มิงจะชอบเพลงอะไรนะ
ใช่ใช่ ฮีเตอร์
ฮิตใช่อันเดียวกับเราเราก็แบบเฮ้ยCGM ชอบโคนันเกร
แต่นี่ชอบ Maniac ที่สุดเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ
เราเลือกไม่ได้
จริง
Generation Y ก็พอบ้าบอมากที่จัดอันดับ
Generation Y
Why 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 why
Y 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 Y
why
แต่ชอบคำว่า Maniac เพราะว่าไม่รู้รู้สึกว่าชอบคำว่า Maniac
ใช่ ดีกว่าแบบที่เราจะแกล้งพี่เปิ้ลกลับอะแต่แบบเราก็แกล้งไม่สำเร็จ
เอ อแบบนึงนอนหลับฝันดีนะโอเคครับอ่ะ
คือวันเนี้ยคือเขาแกล้งเราด้วยการเขานัดมาที่เดอะมอลล์แล้วสุดท้ายเขาก็บอกเรียกให้พวกเราไปแถลงที่เดอะเวิลด์ใช่
ใช่ The World <laughs> ไม่ต้อง The World เลยนะ Viral Viral ไหม
แล้วเขาให้เรานั่งเรือไปใช่ไหมเรือในคลองอะไรอะคลอง
คลองแสนแสบ
คลองแสนแสบ
แสนแสบพี่ออมเล่าว่า
คือเอาจริงๆว่านั่งกันมาในรถตู้แล้วฉันก็หันแล้วฉันก็หันไปที่แม่น้ำแล้วแบบเฮ้ยทุกคนดูสีแม่น้ำสีสวยสดใสมากเลยเนาะ
น้ำกระเซ็นปุ๊บ
ทุกคนไม่รู้จัก ฉายานามของคลองแสนแสบซะแล้ว
มันคืออะไร
มันคือคลองที่
มัน สกปรก
ที่สุดใน
คือเคยได้ยินชื่อคลองแสนแสบอะไรเงี้ยแล้วเลยหันไปแล้วเราแบบเฮ้ยทุกคนสีน้ำมันสดสวยสดใสมากเลยเนาะเพราะมันแบบดำๆขุ่นๆนะนึกออกปะ
กรุงเทพอะ อยากเล่าว่าแบบเมื่อก่อนโรงเรียนสิตาใช่ไหมอยู่อโศกแล้วคลองแสนแสบผ่ากลางโรงเรียนอะแล้วก็จะมีตัว
โอ้
กินปลาอยู่กลางโรงเรียน
อะไรอ่ะ
ตัว
ตัวเงินตัวทองเออ
อ๋อ
น่ากลัว
นั่นแหละ
ก็คือพอเรานั่งเรือไปอะไรเงี้ยพี่เจิ้นก็คือแต่นี่คือเรื่องจริงว่าพี่เจิ้นอะเมาหัวตั้งแต่ลงเครื่องบินมาแล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาไต่ระดับเร็วมากค่ะทุกคน แบบลงเร็วอะแล้วก็เหมือนพี่เจิ้นก็จะอ้วกตั้งแต่ลงมาแล้วอะไรเงี้ยก็แบบดมยาดมไว้แล้วก็นั่งเรืออีกแต่พี่เจิ้นก็คืออึดอึดเวอร์ แล้วพอเสร็จปุ๊บก็ทีนี้ก็เลยแค้นเครียดแค้นกันมาก CGM เราเนี่ยพอโดนแกล้งไปที่
ใช่
จะพูด The World อีกแหละ เซ็นทรัลเวิลด์เสร็จเนี่ยก็ตอนที่แบบเขาบอกปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวไป10 นาทีไปเจอกันใช่ไหมตอนที่เดินอยู่ก็เลยแบบทุกคนเอาคืน
อืมจริง
เราจะต้องเอาคืนให้ได้ก็เลยแบบว่าทุกคนก็เลยวางแผนกันว่าไงคะ
ต่อ
ก็วางแผนว่าเนี่ยลองแกล้งเป็นลมดูแล้วก็เตรียมกับพี่ทีมงานไว้ว่าเนี่ยเราสามารถแบบเบรกแบบแทรกเข้าตรงไหนได้บ้างจริงๆเราจะแทรกเข้าตรงที่พี่เขาเริ่มถามเราแต่ว่าพี่เจน <laughs> พี่เจนยังไม่เล่นก็เลย
จริง
ตอนสุดท้ายเลย
จริง
skip ปรากฏว่าคนที่โดนเราแกล้งที่สุดก็น่าจะเป็น
ทีมเราเอง
เราทีมเรา
ผู้บริหารของ
ฝั่งเราเหล่าผู้
เออใช
เราหมดเล่ย
บริหารของเราแล้วก็เหล่าผู้บริหารของ company ต่างๆแบบเขาฝากิลูกอมมาอะไรอย่าง
จร ง
เออ
เงี้ยโอ้โหแบบ
คือพอพี่เจลงไปซุดอะไรอย่างงี้แล้วอ่ะก็คือ I am ผู้บริหาร I am Brown
แบบน่าเครียดอะ
น่าเครียดมาก
เครียดมาก
จริง
โอ้ยตากลับขึ้นไปก่อนนะ
พี่
ตรงนี้
แต่ละคนแบบน่าเครียดมากแล้วก็แบบพี่ๆที่แบบบริษัทอื่นๆที่มาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบฝากลูกอมอะไรอย่างงี้มา
เออ
แต่ที่ไม่กระทบทันเลยก็คือ
พี่เปิ้ล
นาเนกพี่เปิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่พี่เปิ้ลก็บอกพี่เปิ้ลก็แบบตกใจ
ตกใจอยู่เออไม่ที่ไม่สงสารสุดก็คือนันเฮก
ก็ตกใจก็ดี นาเนก
กำเดาอะไรก่อนถึงจะเชื่อ
ผมไม่รู้แหละถ้าเลือกกันเดาไม่ไหลอ่ะผมก็ไม่เชื่อนี่ไงพี่หนูก็เลือกเดาไหลแล้วเมื่อกี้
เออโอเค
อยากให้ทุกคนไปดูจริงๆอ่ะแบบ
จริงคือเอาจริงๆว่าแบบเขาแกล้งเรา ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะโดนอะทุกคนแล้วก็แบบ
ทุกคนอยากเห็นเราแรปปะ
ไง
เย้
โอเจมาเอาอะไรในตู้เย็น
เอา
เอาโยเกิร์ต
น้ำแข็งไหมอ่ะ
ใช่จ้ะ
กำลังทำค่ะ
โอ้ว้าวอยากกินน้ำแข็ง
โหดอะเจ ห้องฉันคือไม่ใช้ตู้เย็นเลย
ไว้ อุ๊ยแล้วก็วันนี้แบบมีหมอปลาเพิ่งโผล่ใช่ป่ะเพราะว่าพี่พิธีกรแบบเวลาเขาจะ
เอ้ย
present
<laughs> นิกฟิวรี่
ก็คือ
อย่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าพึ่ง
แบบเขาจะชอบให้ตัวเด่นเป็นแบบแก๊งแรปเปอร์แล้วก็พี่การอะไรอย่างงี้ไม่มีใครพูดถึงหมอปลาแต่ว่าแบบเราแค่จะบอกว่าเออถ้าดูใน teaser ใหม่ก็จะมีแบบเห็นไหมว่าแบบไม่ได้มีแค่คนเด่นๆที่ present ไป
มีอีกเยอะ
ใช่มี
ใช
อ่ะ
อีกเย่อะ
ก็
หลายคนมากเลยเนาะ
จริงที่
ซึ่งเราก็แบบ ทุ่มทุนเขาทุ่มทุนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ว่างเนาะเอาเวลาไปแบบ
ว่างเหรอว่างอ่ะแบบเนี่ยอ่ะนั่นนี่คือว่าที่เขาบอกว่าพี่เปิ้ลแบบทำไม่ยิ่งใหญ่หรอกเนาะไม่อะไรเนี้ยแล้วที่แถลงข่าวไปใช้งบเท่าไหร่พี่เปิ้ลบอกว่า20
เพลงอยู่ในซี3 ได้ไหมคะ
ล้าน ใช่แบบอันนี้คืออันนี้
20 บาทเชียว
พี่เปิ้ลบอกว่า20 ล้านแบบอันนั้นคือไม่มีงบเหรอคะ
Okay.
คือถ้าทุกคนเห็นระเบิดอะ จะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ลูกเดียว
จริงจริง
ระเบิดด้วยละล้าน
ใช่ใช่บอก สนุกจริงแล้วก็รอคอย
จริงค่ะ
เราต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หาวิดีโอพี่ปิงไม่เจอ
ทำให้คิดว่าสิ่งที่สิตาพูดอะคิดผิด mass ยากเราจะทำให้มัน mass เอง
เออเอาสิ
เอ้ย
เฮ้ยน่ารัก
ไม่อยากจะบอกว่าอะไรนะคือที่แบบวันนี้ที่ไปแถลงข่าวคือแบบติดคำพี่เปิ้ลหนึ่งคำที่บอกว่าเราอ่ะมีเซนไปใช่ป่ะซีเจมเซนไปอ่ะมันก็จะเป็นแบบถ่ายทอดเราในอีกมุมนึงในมุมที่แบบความเป็นไอดอล
จัง
แต่แบบอี <laughs> ห้าวเป้งจ๋า
อันเนี้ยงงสุดละ
ห้าวเป้งจ๋าจะแบบถ่ายทอด
เราก็งงเราทำอะไรวะ ความเป็นคน
แบบ
มนุษย์
มนุษย์จริงๆของเราที่แบบ
ไอดอลคือมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเราอาจจะสวยหรูแบบเป็นเด็กที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจในการได้เสร็จไปแต่ในชีวิตจริงพอเราโดนอุปสรรคอะไรอย่างเงี้ย
คือ มันก็มีงองแง
มัน
มันก็มีอะไร
เออ คือคำว่าไอดอลมันไม่ได้สวยงาม
ใช่มันไม่ได้สวยงาม
เอาล่ะอันนี้ต้องไปพูดในคลับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้
จริงจริง
ไม่ได้เขา
ครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้
กับ
ปะทางห้อง
อะไรนะ
สังห้อง ทางห้องไอดอล
ก็เลยแบบ
สังไอดอลคืออะไร
การเป็นไอดอลมันไม่ได้สวยหรูแล้วแบบเหมือนเขาไปก็เอามาแบบถ่ายทอดว่าเด็กพวกเนี้ยแบบเห็นน่ารักใสๆอ่ะเวลามันเจออะไรเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงกัน
จริง
แล้วเราก็แบบพอได้ยินพี่เปิ้ลพูดอย่างนี้แบบ
คิดหนักแล้วแบบเลิกเล่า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 เลิก
จริงแต่ ก็แบบหัวร้อนจะเป็นคนหัวร้อนง่ายโดยปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
คือพวกเราก็จริงๆก็เป็นเด็กธรรมดายกเว้นหน้าตาที่แบบดีเป็นพิเศษ
โอ้ย เราก็คือเด็กธรรมดาคนนึง
เออ
ยกเว้นหน้าตา
ใช่ค่ะ
เออ สุดไปเต้นตากฝนทำไมแบบบอกไม่ได้นะคะก็ต้องไปดูเอง
มีเต้นตักฝนด้วยเหรอ เทเลบี้ไง
มี
Look at the sky when day turns into night. Only in the darkness can you see the stars.